โอ้ย นี่จะว่าค่ำจะว่ามืด เฒ่า เจ้าเฮ็ดหยังสู่ข่อยกินเนี่ย ฮะ
ข่อยว่าสิตำบักถั่วนี่แหล้ว ตำบักถั่วนี่แหล้ว คือสิแซ่บกับต้มไข่นี่ ข่อยต้มไข่ไว้สามสี่หน่วย
แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ เจ้าพาข่อยกินแต่ตำบักถั่วกับต้มไข่ ฮะ ข่อยถามเจ้าแหน่
เจ้ามาแต่ไส
ข่อยมาแต่ไปเล่นเฮือนหมู่ข่อยแหล้ว สังสรรค์กันกับหมู่ ข่อยหิวเด้ เจ้าฮู้จักบ่ เดี๋ยว บักพริกเจ้าก็เอาบักพริกเขียวนี่ติตำอ่ะ พริกขาวนี่ติตำอ่ะ
เอ้า
บักพริกแดงๆ ของตัวเองจึงบ่มีดื้อ
มันมีส่ำนี้ก็ตำส่ำนี้ตั๊ว สิไปเอาไสซั่น
โอ้ย จะมาเฮ็ดขี้ร้ายแท้ พาข่อยกินอดกินอยากแท้ แล้วเบิ่งบักเขือเคียบัดทีเนี่ย บักเขือเคียน้อย เนี่ยจังซี่เจ้าก็เอามาใส่ติ หมูแดงๆ ของตัวเองจังใหญ่ๆ หน่วยอดปวดเอ็ดเป็ด ทอกำปั้นบ่มีดื้อ
โอ้ อดสากินไปซะก่อน มันมีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ล่ะยาย มื้อละ มื้อหลังจั่งกิน อันหน่วยใหญ่ๆ งามๆ ก็ได้
สาดเลยเบิ่ง บักนาวบ่มีใส่ติ เอาบักกูดติใส่อ่ะ
เอามันก็ส้มคือกันนั่นล่ะ นี่ล่ะมันยังหอมดี
โอ้ย พากูกินอึดกินอยากเนาะ เฮ้ย
มันสิเป็นอีหยัง
แล้วเบิ่งบักถั่ว บัดทีเนี่ย แล้วเบิ่งบักถั่ว อัวหลัวเอียเหลีย เฒ่ากะเฒ่า เกิดแต่พร้อมบ้านฮ้างพุ้นน่ะ หมู่อันกรอบๆ หน่วยออดปอดแอดแปดงามๆ บ่มีดื้อ เจ้าคือเฮ็ดขี้ร้ายแท้
เอา มันมีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ไปซะก่อน มันสิเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้
เบิ่งผักกับก็บ่มี มีกะหล่ำอย่างเดียวอ่ะ ผักหลายๆ
ไปหาซื้อแล้วมันบ่มี มันมีกะตากะหล่ำ ได้ส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ล่ะ เจ้าสิกินอีหยัง เจ้าสิเทศน์กินเทวดาพุ้นติเดี๋ยวนี้
เจ้าสิเลี้ยงข่อยส่ำนี้ติ ฮะ เจ้าสิเลี้ยงข่อยส่ำนี้ติ โซ่ข่อยสิมาอยู่นำเจ้าได้เนี่ย เจ้ารู้จักบ่ มื้อนี้ข่อยหิวข้าวบักคักเลยเด้ กลับมาสิมากินส่ำนี้ติ ฮะ
สรุปว่าสิบ่กินแม่นบ่
กิน แต่ว่าเจ้าคือสิเลี้ยงข่อยส่ำนี้
เป็นหยังค่อยเว้าดูแท้วันเถาะ มื้อหนึ่งเจ้าเฮ็ดหยัง ถ้วยก็แม่นกูล้าง ข้าวก็แม่นกูนึ่งให้กิน ผ้าก็กูซักให้นุ่ง มื้อน่ะมึงไปเฮ็ดอีหยัง มึงแล่นหอนหอหอนหอไปหาเล่นแต่นำหมู่ นำหมู่ขาขาดขาดขาอยู่หั่นน่ะ มึงสร้างหยังแต่ละมื้อเนี่ย บ่แดกก็อย่าแดกแหม ไปแดกนำหมู่มึงไป มันสิยากปานนั้นน่ะ มึงบ่กินตำบักถั่ว มึงสิกินตำสากบ่เหรอ กินบ่
หืม
กินบ่ตำสากเนี่ย กูสิตำให้กิน เพียงเขาอยู่ยากกินยากแท้ เกิดเป็นเมียคนเนี่ย คันว่าตำบักถั่วเนี่ย บักถั่วเนี่ยมันงามกะด้อกะแด้ จังสิว่ามันเฒ่ามันโออีหยังมันเนี่ย อยากได้แข็งๆ กูสิเอาลำไม้ไผ่มาตำให้กิน กินบ่
<laughs> โอ้ยเฒ่า
ห่วย
ข่อยเว้าเล่นซื่อๆ ดอก เจ้าคือใจฮ้ายแท้
ก็ใจฮ้ายนั่นล่ะ เจ้าว่าเว้าอีหยัง เว้าหาสแต็กหยังอะ เฮ็ดให้กินก็กินโลดเป็นหยัง มีหน้าที่กิน กินโลดเป็นหยัง
<laughs> ข่อยทำท่าเว้าซื่อๆ ดอก ตำสู่ข่อยกินนะเฒ่า โอ้ย จะไปพักไป จะไปพักไปเฒ่า ไปนั่งเล่นไป ไปนั่งเล่นอยู่หั่นไป ไปนั่งเล่นอยู่หั่นถ่าข่อยเด้อ
เจ้าสิเฮ็ดติ
เออ ข่อยสิเฮ็ดสู่กินก็ได้